สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นลาวพัฒนานำแม่มิลาพี่น้อง ของวันที่สิบแปดเนาะอันนี้ของวันที่สิบห้าจ้ะเพิ่นออกหาหนึ่งล่าง สามหกบนเนาะจ้ะเนาะหนึ่งสามหกบนหาหนึ่งล่างว่าสั่น บนมิแต่หกเด้อจ้ะเด้อ จัดมาไว้วิ่งรูดบนและล่างเข้าที่หกเนาะจ้ะเนาะ หาหนึ่งสูตรคำนวณบนเนาะจ้ะเด้อสูตรคำนวณบนไปเข่าล่างเนาะจ้ะเนาะหาหนึ่งเนี่ยไปเข่าอยู่ล่าง เพิ่น อ่าบนบัดสามหกบัดบ่เข่า หากับหนึ่งก็อยู่น้ำกันละจ้ะพี่น้องจุดนี่เนาะ ล่างเพิ่นออกหาหนึ่งของแม่มิลาบ่เข่าจ้ะบัดเป็นหนึ่งหกเนาะจ้ะเนาะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพะนะตรงนี้บ่เข่าเด้อจ้ะเด้อเข่าตรงวิ่งรูดที่หาหกกับหาเนาะจ้ะเนาะ เขาวิ่งรูดตรงนี้บน เขาวิ่งรูดตรงนี้ล่างเนาะ บนล่างวิ่งรูดบนล่างที่หกกับหาจ้ะเขาตะวิ่งรูดกับหาหนึ่งแล้วจ้ะเด้อหาหนึ่งสูตรคำนวณบนไปเขาอยู่ล่างเพิ่นละจ้า เอาหารุ่นต่อกันจ้ะพี่น้อง เฮ็ดออกมากับสิประมาณนี่แหละจ้ะเพราะว่า สูตรคำนวณบนเนาะจ้ะเนาะสูตรคำนวณบน ทำมาจากเลขออกบนจากหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้เก้าได้หนึ่งได้สอง หลักหน่วยได้สี่ได้ห้าได้หกจ้ะอันนี้สูตรคำนวณล่างนะแต่เด้อเขาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันสำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเนาะจ้ะเนาะ หลักสิบได้เก้าได้ห้าได้หกหลักหน่วยได้เจ็ดได้แปดได้เก้า จับคู่จ้ะ เลือกตัวจับให้พี่น้องก่อน เก้าเกต ห้าเกต หกแปดหกเก้า หกแปดหกเก้าว่าสั่น ตัวชอบแม่มิลาเด้อจ้ะเด้อ เก้าสี่ สูตรคำนวณบนจ้ะ เก้าสี่เก้าหก ชนกันอยู่แบบนี้เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวนี้ นี่ เก้าหก หนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งหก วิ่งรูดจ้ะวิ่งรูดบนล่างเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูด บนล่าง อยู่ที่เก้า เก้าหลักสิบเก้าหลักหน่วย เอา วิ่งรูดบนล่างเก้ากับหกจ้ะแม่เวลาจะจัดไปแบบนี้ จัดสามตัวจ้ะรุ่นสามตัวลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพื่อมันเข่า เก้า หนึ่งห้า ตรงนี้พี่น้องเก้าหนึ่งหก รุ่นลองเบิ่งพี่น้อง หนึ่ง สอง ห้า หนึ่งสองห้าเพราะว่าคำนวณมาจากเลขออกตัวบนก็ที่ได้ประมาณนี้อันนี้คำนวณมาจากเลขออกล่างเนาะจ้ะเนาะลุ้นเบิ่งว่าบ่ให้ซื้อบ่ให้เสื้อดอกจ้ะลุ้นเบิ่งว่าคู่นี้สิมาบ่ เฮ็ดได้ตัวใดก็ลงให้พี่น้องแล้วตัวนั้นล่ะจ้ะแต่ว่าตัววิ่งรูดบนล่างเก้ากับหกนี่ล่ะจ้ะ ลาวสตาร์ลงให้แล้วห้าน้อยลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลาวพัฒนาเอาประมาณนี้จ้าขอเฮงปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า